สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็เราก็มากินหมูกระทะกันนะคะ มากินหมูกระทะกันนะคะ มากันหมดเลยนะคะ ทั้งโคกหนองนานะคะ มินน้อยก็มาด้วยนะคะ น้องนาเดียน้องฟางน้อง เฟิร์นนะคะ มาหมดนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ทำไม
ไม่เราถ่ายไว้
มันยังไม่สุกเหรอ
เสียแค่นี้คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เออ โอ้ นี่นะคะ เจ้าภาพที่เลี้ยง
คือถอย
มื้อเย็นมื้อนี้นะคะ ไม่มีน้ำบอกเขาหน่อยสิ
น้ำซุปน้ำซุปมี
นี่นะคะ คุณยูโรคนสวยนะคะ ตัดทรงผมใหม่นะคะ แล้วก็พามาเลี้ยงนะคะ หมูกระทะนะคะ
อ้าวแม่ดาไม่มีน้ำเหรอ
ไม่มีน้ำค่ะ รอน้ำอยู่ค่ะ
อ้าว
ตอนนี้เอาน้ำมาก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้เร็ว
เด็ก
แม่ดาเอาน้ำเปล่าค่ะ อุ้ยวันนี้มีน้อยเสิร์ฟแม่ดาด้วย น่ารักจังเลย อยู่บ้านก็จะไปเปิดร้านกับแม่ดา
ทีมนี้ทีมสวย
อุ้ยนางนะ ได้ไหมลูกได้ไหมขวดใหญ่ไปไหมลูก ขอบคุณค่ะ
เอาไปให้คุณยูโร
ค่ะ โอ้ย ทางนี้นะคะ เด็กๆนะคะ ก็ถูกใจวัยรุ่นนะคะ ก็คงจะถูกใจวัยรุ่นฮะชนเหรอคะ ฮะ โอ
หันมาจากไหนมาชน้ชนเนี่ย
เออ
วุ่นวายกับการชนแก้วนี่แหละไม่ต้องกินข้าวกินน้ำหรอกไอ้
นี่เอาใจมินน้อยนะ วันนี้มินน้อยตื่นเต้นดีใจ อาบน้ำเองเลยเหรอลูกวันนี้ ตื่นเต้นไหมลูก ดีใจไหม ขอบคุณคุณแม่ยูโรเร็ว
พี่ หนูขอเต็มๆให้คนนั้นเลย
ขอบคุณคุณแม่ยูโรเร็ว
ดีค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะอ่ะขอน้ำโค้กค่ะ เอาเฮ้ยหนูเทไม่ได้หนูเอ๊ะ
ค่ะ
ใครนั่งหัวโต๊ะ
แม่ดาก็จะเอากุ้งนะลงก่อนนะ นี่ เพราะว่าแม่ดาชอบกินกุ้งนะคะ
ทรงผมใหม่พี่ยูโรแล้วเนี่ยนะเอายาชีกิน่ไหม
ชอบกินกุ้ง นี ใส่กุ้งลงไป
ยาชี
ส่วนแม่ดานะเขาจะเอากุ้งกับปลานะคะที่ชอบที่สุดก็คือ
อ๋อ น้ำซุปเพิ่งมาเนาะ น้ำซุปเพิ่งมานะคะ
กินง่ายนะคะ
โอ้ดูนะสองคนนะ
เอาแบบกินง่ายๆนะคะ
คือแบบเต็มที่นะพี่ยูโรบอกเต็มที่เลยนะจ๊ะ
เด็กๆเขาก็จะกินตามวัยรุ่นของเขานะคะ ก็จะมี
แม่ดาขอน้ำซุปหน่อย
เอาได้เลยค่ะ
ขอน้ำซุปให้เสือพาไปหน่อยเด้อ
นี่ไง เอาเทลงไปหมด
เป็นผู้หญิงที่อาภัพ
เทเลยเทเลย
มีผัวก็ไม่ใยดี
เอ้า โอ้โหเป็นอย่างน้อนี่
เป็นผู้หญิงที่อาภัพมีผัวเขาก็ไม่ใยดี
เอา
ไม่แยแส
เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> คนที่นั่งข้างๆหรือเปล่าหรือว่าไง
พี่ ทำไม แม่
คนอีกข้างหนึ่ง
เขามานั่งข้างๆล่ะคะ
ไม่ใช่เร็วก็ละเอียด
ก็ลงทางไม่ต้อง
เขาละเอียดมาก
นาเดียรู้จัก
นาเดีย
ถ้าไม่ดีก็ไม่เอา
นาเดียไหนดูสิ
คลุมผ้าใหม่ตัก
อ่ะคู่กันระหว่างฟางกับนาเดียใครสวยอ่ะหนึ่งสองสามแป๊บเข้า
จานไปเอา
เอ้ย
<laughs>
เอาจานให้น้องหน่อย
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม FC ตัดสินที่อะไรคะ อี อุ้ยผักมาเป็นกระด้งเลย
ฮะ ผักมาเป็นกระอ๋อผักมาแล้วนะคะ
ให้คนกินเจกินหรือเปล่านั่น
ผัก แอนก็นั่งกินผักก็ได้นะแอนนะ เออนี่ไง
นั่งกินผักเล่นเหรอ
นั่งกินผักไงนี่ไง
เอามาให้เรากิน
เออโอ้ยสุดยอดมากค่ะ
โอ้โห
โอ้ผักมา
เหลือ โอ้
มิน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 ไม่ไปค่ะมิน
เอาไปทางนี้อุ้ยเยอะมากเลยเอาไปทางนู้น
ไม่เป็นไรมา
เอาก็ให้แอนไง
อย่าไปตบมา
เออก็ให้แอนไง
ทำไมมันไม่กิน
โอ้ดูนะคะกุ้ง
นะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ไปซ่อนในหนองนะมันจะไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ FC นะ
นี้นะคะ
ตัวน้อยๆที่น้องวิวไปซ่อน
อันไหนอร่อย
เอ้ยแซ่บแซ่บ เออนะอันนี้ก็มากินเทียนแม่แล้วเนี่ย
ทุกคนนี่อร่อยมาก
นะคะแต่ว่าพี่ยู
ไหนคะ
หมูเนี่ย
อ๋อ
อร่อยที่สุด
อร่อยเหรอคะอุ้ยแม่ดาไม่รู้ก็เลยไม่ได้หยิบมาเลย
ลูกๆมาด้วยนะ นะก็มีนาเดียน้องมิวนะคะนะ เพราะนั่งอีกโต๊ะหนึ่งเนาะ
อะไร
FC เนาะ
โอ้สวัสดีมันใหม่พัชรีเหรอ
มีเสือสิงห์กระทิง
สวัสดี
นี่นะคะ
ใหม่พัชรี
เรามาด้วยกันนะคะอุ้ย เกือบไม่ทัน นี่นะคะเรามาด้วยกัน
ใช่ ยวกผักให้หน่อย
ฮะ
ยวก
อะไรลูกห
หั่นผักให้หน่อย
ยิบลงไปเลยหยิบลงไปเลย
ย่าปลามาสุกไวนะย่า
ยังมันยังไม่เปื่อยเลยมันนุ่ม
ดูนะว่ามันจะติด มันจะปิดติดลิขสิทธิ์ไหม
ยวกผักให้น้องหน่อย
เราจะใส่ไปก่อน
เขาไม่ได้เอานั้นมาแถมเขา
ผักเนี่ยเขาจะให้ตามจำนวนกิโล เราอยากรู้ว่าเรา
อ้าว
จาน
จาน
กับส้มเมื่อพี่น้อยเอามาขายเลยที่บอก
แล้ว ทำไมเขาเอา
กับส้ม
ลืมไปว่าเราถ่ายคลิปอยู่
อ๋อเขาผักมาตามกิโลเหรอคะอ๋อ
1 กิโลให้ผักชุดหนึ่ง
อ๋อ
10 กิโล
ข้าก็ว่าอยู่ว่าเอ้าทำไมผักมันมาเยอะแท้
กินไปสิคะ10 กิโล
รับผิดชอบนะใครตักมา
เอาอันนั้นเหรอ
ของแม่ดาน่ะรับผิดชอบให้หมดอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ต้องกลัวเด็กๆ
อืม
กินกับ
ถือว่า
เดี๋ยวไม่เอา
ฮะ
เดี๋ยวไม่เอาให้ไม่เอาให้ไม่เอาให้
นี่เลยไม่มีของกิน
โยกผักเลย
เอาอะไรคะ มันยังไม่สุกนะรอแป๊บหนึ่ง
ระวังโดนมือ
ใจเย็นๆวัยรุ่น
นี่ความฝันนะเนี่ยอยากกินในเกาหลี
เนี่ย
ที่นู่นมีไหมฮะ
นานๆทีเนาะ
เรายังไม่ได้กินไอติมแล้วลูก
นานๆทีน้องนาเดีย
แป๊บนึงลงคลิปก่อนหิวคลิป
ออกมา
ช่วงนี้ก็หิวคลิปก่อนนะ
ฮะน้ำเหรอ น้ำเขามาเอามาให้นะ บอกเขาเลยว่าอยากกิน
เรา
เดี๋ยวไม่เอาเถอะ ฮะ น้ำเปล่า
ย่าดูปลาของย่าดิ
ไม่ดานุ่น
หืม
กล้อง
ปลามันสุกไวนะย่า
ถามค่อยเหรอ
โอ้ยสวยมากเลยอะ
เขาเอาปลาละลายในปาก
โอ้โหแสงสี
เออ
กุ้งก็น่าจะสุกแล้วนะ
โอ้โหดูแจ่ม
มีแค่กุ้งกับปลา
อันนี้วางไว้ก่อนนะเดี๋ยวลุงปอกให้นะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
วางอันนี้นะลุงเดี๋ยวลุงจะปอกให้นะกุ้ง
อุ้ยขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณคุณรักนะคะนี่ชุดสวยนี่ใส่มาเลยไม่ต้องซัก
บางทีเขาอาจจะเสิร์ฟ
ดาเอ้ยกินนะคู่หูเรากินน้อย
ฮะ
กินหน่อยคู่หู
ค่ะ เดี๋ยวค่ะปลายังไม่สุกค่ะนี่นะคะกุ้งสุกแล้วนะคะ
ครั้งเดียวในชีวิต
แต่ก็ติดใจใช่ไหม
ถ้าไม่ได้มาอยู่กับลุงป้านะคะคงไม่ได้มีโอกาสมานั่งกินของดีๆแบบนี้นะคะ
ไม่มีโอกาสได้มานั่งกินที่ร้าน
เนาะ อย่างมากเราก็หาอยู่หากินตามภาษาบ้านๆนะคะหรือไม่ก็ ซื้อไปชุดหนึ่งกินด้วยกันทั้งบ้านนะคะ2ชุดเนาะ อันนี้ดูสิมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ต้องขอบคุณนะคะทางผู้ใหญ่ใจดีคุณพี่ยูโรธิดาเศรษฐีนะคะ ที่เลี้ยงในวันนี้นะคะขอให้คุณยูโร
อาหารญี่ปุ่น ย่าลองลอง
กิมจิ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน
ไอ้สีแดงคือกิมจิ
ชิมิชิมิ
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยรวยเงินรวยทองรวยน้ำใจตลอดปีตลอดไปขอให้เงินไหลกองทองไหลมาดั่งแม่น้ำไหลมาไม่ขาดสายนะคะยิ่งให้ยิ่งให้ยิ่งได้
เป็นผักดองสไตล์ เกาหลี อันนี้เป็นสาหร่ายญี่ปุ่น ย่าต้องลองดู
มินมากินลูก
ขอให้บุญหนุนนำ
ย่าชิมสักคำก็ได้เล็กๆย่า
คุณยูโรและครอบครัวอยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยด้วยเถิดสาธุสาธุค่ะ
จะติดใจโดยเฉพาะทางนี้เนี่ยอันนี้อร่อยมาก